วันนี้อยู่ในเกม เกมที่ชื่อว่า สีหรือตาย โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ เราจะแปะสีตัวต่อไป ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ นี่ตัวอะไร นี่ตัวโอโรบักไม่เอาดีกว่า โอเค โอเคอยู่ไหน แกอยู่ตรงไหน นี่คือที่ไหนครับ ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เพื่อ เพื่อ มาทำอะไรที่นี่ เพื่ออะไร เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น มีเหรอ เฮ้ย คือซาซานี่แปลกๆ อ๋อเห็นแล้ว อืม ใกล้ๆครับพอดี ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ มา ที่ไหน โอ้โห เอ้ย เกือบ กระโดดธรรมดาก็ได้ พัด เออ อย่างนี้สิ ต้องอย่างนี้สิ โอเค สีส้มตรงไหนนี่ สีส้มตรงไหนครับ ท่านผู้ชม เฮ้ย ใครตาย ใครตาย อยู่ไหม อยู่แถวนี้ไหม เอ่ย อ้อนี่ อ้อนี่ค้อนต้องใช้ ต้องใช้ทุบ ไปกันเลยครับ อ้อนี่สีส้มครับ ใช้สีเหลือง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร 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 เฮ้ย ตัวอะไรสุ่มมา ผมเล่นทุกรอบผมต้องสุ่มนะครับ ถึงจะได้ อุ้ย เกือบ โอ พี โอ พี แล้วนะครับ เกือบ โอ พี แล้ว เกือบได้ โอ พี แล้ว ไอ้นี่ฉันยังอยู่ตรงนี้ โกวาโกชีเพียวสุดนี้นะ โก ว่ากูซื้อ ไปแล้วไปแล้ว โอเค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 ไปแล้วไปแล้ว เอ่อ อีกนานไหมครับนี่ อยากรู้ครับสีเหลืองอยู่ตรงไหน เฮ้ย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  บ้าเปล่าไอ้ชาย เฮ้ย ไปทางไหน เฮ้ยใครนี่ไปไกลไป ไกลไป ไปไกลไป เฮ้ย ไป ไป ไปไปไปมาเพื่อ ต้องมีต้องเยอะๆ เฮ้ยไปแล้วทีเถอะ อืมมา มาไป เฮ้ยนู่นสีเหลือง ไปยังโอ้มายังยังยัง ไปแล้วทีเถอะ ไปสักทีเถอะนะขอร้องอะไปสักทีเถอะ ไปสักทีเถอะเออไปจากตรงนี้เถอะ เฮ้ย ไปเถอะนะขอละ ขอร้อง นะนะ เหี้ย เฮ้ย ตรงนู้นนะ ไอ้ เด็ก ไปเถอะ ขอร้อง นะไปเถอะนะขอร้องไอ้เด็ก ไปเลย มาก็ไม่รู้ โอ้โหไปเถอะโอ้เห็นสีเหลืองแล้ว สีเหลืองจะต้องรีบไป ต้องรีบไป เนี่ย ก็มีคนบ้า ใช่มีคนบ้า ไป ไปไป เออสักที เลยตรงนี้ ตะโกนเพื่อ ให้เจ็บคอตาย ทางไหน ใครไปทางไหน ไปทางไหนขึ้นไปเรื่อย มั้ง มั้งเนอะอาจจะไปเรื่อย อ๋อนู่นนู่นนู่น ไปไปไปกันเลย ไปไปไปกันเลย คน คนเอ้ยไม่นะ เฮ้ย ชีวิต สามารถได้ไหม เออไปได้นี่ เออ เออ คิดได้ ไม่ใช่ติดอยู่ตรงนี้นะ โอ้ นี่แล้วมั้ง กระโดด กระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด yes ถึงแล้วอืม หาแล้ว โอเคครับ ตรงไหนตรงไหนเอ่ย เห็นอยู่นะสีเขียว สีเขียว ไปตรงไหน ตรงนู้นเนาะ ลงไปนะ ไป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  สีม่วง สีฟ้า ไปมาไปมา โอ้ โอ้ย ผมพยายามเงียบนะ เพราะว่ามันจับเสียงไงครับก็เลยเงียบ แต่ว่าผมนึกกันนะ จับเสียงนะ มีสีเขียวให้ใส่ไหม มีสีเขียวไปอันเนี้ย อืม โอเคครับ มาลองดู ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ โอเคมามามา โอเคโอเค โอเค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  หมดหรือเปล่า หมดหรือเปล่า จะส่งแล้วหมด โห นู่น น่ากลัว เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว พาตัวกวนมาเพื่อ เฮ้ย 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 โอ้ย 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 ไปคิวเลยนะ ไปคิว ไปไปไปค่ะ โดนไม่ตก วน วน ไปเดียว นี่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 สวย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  โอ้นี่นี่ไปที่เดิมไปที่เดิมจำได้จำได้ ไปที่เดิมไปทางเดิมไปทางเดิม สุดด้วย เยอะสุดด้วย เดินไปแอบดูก่อน ว่า นี่ไหม ใส่ อาจจะทางนี้ จำได้มันอยู่ในประตูสีแดงทุกที่ สี่อะ จำได้ ทำไมมันจำไม่ได้ โอ้ย มาเลยทั้งหนา ดีนะ ดีนะ อันนี้เรียกว่าน่ารำคาญนะ เฮ้ยเฮ้ย เข้ามาเข้ามาเข้าเอ๊ะ เข้ามาแล้ว อืม อืม ไหนนะ โอ้มันลงมาที่เดิม ไม่เจอเลยอ่ะอ๋อนี่นี่นี่อีกทางหนึ่ง ผีเข้ามาได้ด้วยเหรอ โอเค ลองดูก่อน อ้าวอ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว กระโดด กระโดด กระโดดกระโดด triple kick double kick double What the heck ไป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  บ้าปะวะ ได้อะไรมา สามเหลี่ยมเหรอ สามเหลี่ยมเพื่อ คืออะไรสามเหลี่ยมอ่ะ อ๋อมันขาดแค่สามเหลี่ยม อืม อืม อืมดูดิ ทำไมอะทำไมจอซะ เพราะมันนานเกินไปแล้วนะยังก็ไม่สะดวก โอเคพอ อ่ะ ลองดู ยอม ยอมไหมมา ตายก็ตาย จุกจุก จุกนี่นี่นี่ ได้แล้ว เอาสีน้ำเงินเคยเจออยู่สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน จำไม่ได้ เฮ้ย ใครอยู่ใคร เอาไปผม นี่โอ้เรื่อยเลย ที่จำได้ ห้องอะไรสักอย่าง เฮ้ย เฮ้ย มันจากตรงไหนอะจำไม่ได้ นู้น ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะได้ไปฝั่งนี้ได้ โอเคโอเคโอเค มาต่อ ไกล จำไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยจำไม่ได้ จำไม่ได้เลย ไป ไกล เออ อืมวนอยู่ที่เดิม จะเข้าทุกห้องเลยนะคะ ห้องไหนไม่ใช่ ห้องเดิมไม่ใช่ เอาละ เพื่อ เพื่อ ไม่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  โอเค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  ยังไม่เจอเลย วนอยู่ที่เดิม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฮะเริ่มใหม่เหรอ ฮะอะไรนะ ฮะเริ่มใหม่อีกเหรอ ฮะ จบแค่นี้แหละครับ See you again.